สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเข้าไปชมครอบครัวเต่าเด้อจ้า มีหลายครอบครัวเป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่แต่ละแบบแต่ละเต่าก็บ่คือกันพี่น้อง มาเลาะเบิ่งนำกันเด้อจ้า เบิ่งแหน่มีเต่าลูกเต่าใหญ่ เต่าพ่อเต่าแม่ มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่ละครอบครัวนี่ เป็นตาฮักตาฮัก มาเลาะเบิ่งเต่านำกันจ้า มีหลายแบบหลายรูปเด้อเต่าก็ได้ นึกว่าแม่นคำว่าเต่าก็นึกว่าแม่นเต่า บัดเทื่อมาเบิ่งแล้วมันละมีหลายแบบพี่น้อง มีหลายแบบหลายสายพันธุ์เบิ่งแหน่ แต่ละครอบครัว ครอบครัวไผครอบครัวมันพากันอยู่ อั่น อั่น กินหญ้า มาเลาะเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ